โอเค สวัสดีค่ะนักเรียน โอเคนะคะอ่ะปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง โอเคนะคะ วันนี้นะคะ จากชั่วโมงที่แล้วนะคะจำได้หรือเปล่าว่าเราเรียนอะไรไปนะคะ เราเรียนเรื่องอะไร
อาหารหลักห้าหมู่
อ่าอาหารหลักห้าหมู่ หนูจำได้หรือไม่ว่าในอาหารหลักห้าหมู่เนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
โปรตีน
อ่า อ่ามีโปรตีน
คาร์โบไฮเดรต
คาร์โบไฮเดรต
แร่ธาตุเกลือแร่
ไขมัน อ่า เกลือแร่
วิตามิน
วิตามิน โอเค แสดงว่าครบทั้งหมด
น้ำมัน
ห้าหมู่ใช่ไหมคะ อ่า ไขมันหรือว่าน้ำมันเนาะที่อยู่ด้วยกัน ทีนี้นะคะวันนี้กิจกรรมที่คุณครูจะให้ทำวันนี้เป็นกิจกรรมสั้นๆ ที่จะให้นักเรียนนะคะ ได้ลองฝึก หลังจากที่พวกหนูรู้แล้วว่าอาหารหมู่หนึ่งมีอะไร หมู่สองหมู่สามหมู่สี่มีอะไร คุณครูจะมาให้พวกเรานะคะ วิเคราะห์สิอ่าวันนี้คุณครูจะให้แบ่งกลุ่มแล้วก็ให้พวกเราเนี่ยนะคะ โจทย์คือให้ตามหาสารอาหารที่อยู่ในเมนูนั้นๆ ยกตัวอย่างเช่น นี่จ้ะ Look at the whiteboard อันนี้คือภาพอะไรลูก
ข้าวมันไก่
อ่าข้าวมันไก่ เรากินวันไหน
กินวันศุกร์
อ่าวันศุกร์บ้าง วันจันทร์บ้าง วันเสาร์บ้าง แล้วแต่ป้าแม็จะทำให้เรากินใช่ไหมคะ ได้กินไหม
ได้กิน
อ่า พวกเราเคยได้กินไหม รสชาติของข้าวมันไก่เป็นยังไงบ้างลูก
อร่อย
อร่อย โอเค อร่อย มันมีอะไรเป็นส่วนประกอบบ้าง
น้ำมั
อ่าน้ำมัน
น
อ่าเลือด
แตงข้าว
แตงกวาข้าว
ข้า วเลือด
อ่าเลือด
น้ำมันน้ำพริก
พริก อ่ะ ทีนี้หลังจากที่เราดูจากภาพใช่ไหม เราก็จะสามารถที่จะตอบได้ ทีนี้ค่ะ คุณครูจะมาพาพวกเรา เออ แยก ลองมาแยกดูซิว่า อาหารหมู่เนี้ย อาหารที่เราเห็นเนี่ย ข้าวมันไก่ที่เรากินบางคนคุณครูเห็นบางคนเนี่ย ตอนเช้าครูแบมนั่งรถสายมานะคะ จะเห็นพวกเรานู่นเลยนะคะ ก็คือนั่งกินอยู่ร้านใช่ไหมตรงหน้าวัดใช่ไหมคะอ้าวกินอย่างอร่อยอร่อยเลย ทีเนี้ยหลังจากที่เรากินเรามาดูซิว่า ในสารอาหารที่พวกหนูกินข้าวมันไก่ในในในแต่ละวันเนี่ย เราได้อะไรไปบ้างอ่าเริ่มเลยนะคะ เริ่มเลยนะคะอ่ะอันแรกก่อนจากภาพที่หนูเห็นอันแรกคือหนูเห็นอะไรก่อน
ข้าว
อ่ะคุณครูจะยังไม่บอกว่ามันอยู่หมู่ไหน เราจะมาดูก่อนว่าส่วนประกอบหนึ่งคือ
ข้า
ข้าวสอง
ว ไข่
ไก่เอ้ยเดี๋ยวนะ ข้าวภาษาอังกฤษว่าไง มีใครรู้บ้าง
ไร
อ่า rice
ไร
โอ้ rice โอเค good นะค อ่ะมีข้าวแล้วต่อไปมีอะไรอีก
ไก่
ไก่ไก่ภาษาอังกฤษว่าไง
Chicken
โอเค chicken นะคะ chicken นะคะ
แตงกวา
สาม
แตงกวา
อ่ะแตงกวา อันนี้ใครรู้ไหมแตงกวาภาษาอังกฤษว่าอะไร Q อะไร
คิว
Cucumber
Cucumber
อ่านะคะสี่อันหลังจากที่เราเห็นแตงกวาหนูเห็นอะไรอีก
เลือด
เลือดโอเคเลือดเลือดเลือดโอเคเลือดนะคะอ่ะห้าหนูเห็นอะไร
ผัก
ผักโอเคอ่ะผักเอาเป็นรวมๆแล้วผักหกหนูเห็นอะไรอีก
น้ำจิ้ม
อ่ะน้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มโอเคอ่ะครูแบมเขียนน้ำจิ้มแล้วกันน้ำจิ้มแล้วก็มองเห็นที่เห็นชัดก็คือเห็นอะไร
ช้อนส้อม
พริก <laughs> โอเคช้อนส้อมเป็นอาหารหลักห้าหมู่ไหมลูกอ่าเป็นอุปกรณ์ที่เราเอาไว้ทำอะไรอ่าเอาไว้กินนะคะทีนี้หลังจากที่หนูเห็นแล้วนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเอาขึ้นนะลูกอ่ะมีทั้งหมดเจ็ดอย่างอย่างคร่าวๆนะคะทีนี้เราจะลองมาวิเคราะห์ดูสิว่ามันอยู่หมู่ไหนกันบ้างอ่ะไหนลองข้าวครูแบมถามว่าข้าวเป็นสารประเภทใด
คาร์โบไฮเดรต
อะไรนะทำไมมีทั้งโปรตีนคาร์โบไฮเดรตมันเป็นอยู่ในสาร
คาร์โบไฮเดร
อ่า
ต
มันคือคาร์โบไฮเดรตหรือว่าถ้าเป็นพูดภาษาบ้านๆข้าวมันคืออะไร
ถ้ามันมีน้ำตา
มันคือ
ล แป้
อ่าแป้งซึ่งในหน่วยย่อยของแป้งเนี่ยเมื่อตอนที่พวกหนูกินข้าวหรือว่าตอนที่พวกหนูอมข้าวพวกหนูรู้สึกยังไง
ง หวาน
อ่าหวานเพราะในข้าวนะคะมันมี
มีน้ำตาล
ใช่มันมีในส่วนที่เราเรียกว่าน้ำตาลนะคะเพราะฉะนั้นหมู่นี้นะคะอันดับแรกก่อนเราเป็นงานทบทวนเนาะหมู่แรกของเราเลยนะคะคาร์โบไฮเดรตก็คืออาหารประเภทพวกแป้งพวกแป้ง everything เลยข้าวก็เป็นหนึ่งในนั้นหรือแม้แต่พวกเผือกพวกมันพวกนี้ก็เป็นอาหารที่ให้แป้งเหมือนกันก็คือมันสามารถเอามาทำเป็นแป้งได้เช่นมันสำปะหลังอย่างบ้านครูแบมปลูกหลังจากนั้นเอาไปขายขายเสร็จแล้วเขาเอาหัวมันนะลูกมาปอกเปลือกเสร็จแล้วเข้าไปบดบดเสร็จแล้วเขาไปตากแห้งตากแห้งสักพักหนึ่งมันจะได้มาเป็นแป้งซึ่งแป้งนั้นแหละค่ะมันซึ่งมันก็คือทำมาจากมันสำปะหลังเช่นเดียวกันกับข้าวเราหรือแม้แต่ขนมปังพวกเราที่เราตอบว่าขนมเออครูแบมถามก่อนขนมปังทำมาจากอะไร
แป้ง
อ่ะรู้ไหมแล้วก่อนที่มันจะเป็นแป้งมันเป็นอะไรมาก่อน
มันสำปะหลังมันสำปะหลัง
มันเป็นไม่ว่าจะเป็นพวกหมอก็ได้เป็นข้าวก็ได้ทำมาจากข้าวก็ได้นะคะก็คือเอามันมาบดเออพอมันเป็นบดเป็นผงๆแล้วมันก็จะเป็นแป้งซึ่งแน่นอนว่าแป้งให้น้ำตาลใช่ไหมที่หนูตอบทีนี้น้ำตาลหนูคิดว่ามันให้ยังไงกับร่างกายเรา
หวาน
อ่ะให้ความหวานแล้วมันให้อะไรอีกรู้ไหม มันให้ในส่วนที่เราเรียกว่าพลัง
พลังงาน
พลังงานที่ทำไมเราจะต้องกินข้าว ก็เพราะว่าถ้ากินลงเข้าไปหนึ่งในนั้นก็คือคาร์โบไฮเดรตที่มันมีน้ำตาลมันจะไปทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเกิดความกระปรี้กระเปร่าก็คือเพิ่มพลังงานให้กับร่างกายของพวกเราอ่ะสอง chicken ไก่ไก่ให้อะไร
ไก่ โปรตี
อ่ะโปรตีนนะคะโปรตีนจากไก่นะคะซึ่งครูแพมถามว่าประโยชน์ของโปรตีนคืออะไร
น ซ่อมแซมร่างกายที่สึกหรอ
อ่าซ่อมแซมส่วนที่ร่างกายของเราเนี่ยส่วนที่สึกหรอครูแพมคะแล้วหนูจะรู้ได้ไงว่าร่างกายเราสึกหรออ่ะพวกหนูคิดว่าเราจะรู้ได้ไงว่าร่างกายเราสึกหรอหนูก็ยังปกติดีอยู่เลยเนี่ยอย่างครูแพมเนี่ยดูแข็งแรงไหม
แม่
อ่ะดูแข็งแรงไหมอ่ะแข็งนอกจากจะแข็งแรงแล้วยังอ้วนด้วยใช่ไหมอ่ะแต่ว่าความจริงแล้วข้างในร่างกายครูแบนอาจจะไม่ได้ได้แข็งแรงขนาดนั้นแต่นี่เลยครูแบนกินโปรตีน
มันจะไปซ่อมแซมตอนมืด
อ่า เรามันจะถามว่าครูแบนคะมันจะไปซ่อมแซมตอนไหนหนูไม่เห็นมันตอนซ่อมแซมเลยค่ะ
ตอนมืดตอนกลางคืนตอนเรานอน
อ่าตอนกลางคืนอ่าหมายถึงตอนไหนตอนที่เรา
นอ
นอนนะคะร่างกายของเรานะคะก็จะเนี่ยเอาโปรตีนเนี่ยไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอก็คือทำให้เซลล์หรือระบบกล้ามเนื้อของเราเนี่ยใช้งานได้อย่างเป็นปกตินะคะอ่ะช่วยซ่อมแซมอ่ะตัวหนังสือก็สวยมากเลยนะคะซ่อมแซมส่วนที่เป็นยังไงลูก
น สึกหรอ
อ่าสึกหรอให้กับร่างกายของเราต่อไปแตงกวาแต่เดี๋ยวครูแบนถามก่อนแตงกวาเป็นผักหรือผลไม้
ค่ะ
อ่าแตงกวาเป็นผักนะคะ
แม่ท่า
ซึ่งแน่นอนว่าผักมันให้อะไรต่อเรา
แม่ท่าหรือว่าเกลือแร่
อ่าแร่ธาตุหรือแม้แต่เกลือแร่หรือแม้แต่นะคะวิตามินนะคะวิตามินเขาบอกว่าพวกผักใบเขียวอ่ะมันจะให้ในส่วนที่เราเรียกว่าวิตามิน เอ ซึ่งถามว่าครูแพนคะผักมันช่วยอะไรส่วนใหญ่แล้วมันช่วยหนึ่งแหละ
ช่วยการขับถ่ายสายตา
ใช่บำรุงสายตาเพราะมันมีวิตามิน เอ โดยเฉพาะเช่นพวกคะน้าเอ่ยผักบุ้งเอ่ยยิ่งกินเยอะๆจะทำให้เราครูแพนมันบำรุงยังไงเช่นตอนที่เราทุกอย่างปิดไฟตอนที่คุณพ่อคุณแม่ปิดไฟแต่เรายังมองเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งภาพเป็นภาพลางๆแต่เรายังสามารถมองเห็นอันนี้เขาจะเรียกว่าวิตามิน เอ จะช่วยในเรื่องของสายตาบางคนปิดไฟปุ๊บอย่างทุกวันนี้ครูแบนเป็นคือพอปิดไฟปุ๊บครูแบนเห็นทุกอย่างมืดไปหมดเลยวิตามิน เอ เอเริ่มไม่มีแล้วแต่พวกหนูยังปิดไฟแล้วพวกหนูยังมองเห็นไหมว่านั่นคือทีวีอันเนี้ยเคยเป็นไหม
เป็
เห็นไหม
น
เห็นไหม
เป็นค่ะ
อ่าแสดงว่าสายตาพวกหนูยังดีเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากมีสายตาที่ดีนะคะก็ควรจะกินอะไร
ผักใบ
อ่ากินผักใบเขียวและนอกจากนั้นมันยังช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายใช่หรือไม่
เขียว ใช่
มันช่วยยังไงพวกหนูคิดว่า
ก็ให้ขับถ่ายดี
อ่ามันให้ขับถ่ายดีเพราะในใบผักที่พวกหนูเห็นมันเป็นวิ กิ่วกิ่วลูกเขาเรียกว่าเส้นใยอาหาร ซึ่งยิ่งถ้าเรากินไปมากๆเนี่ยไอ้เส้นใยนั้นนะคะมันจะไปช่วยในการที่ทำให้ระบบลำไส้เราทำงานดีขึ้น ใช่ มันจะทำให้เราอะลุกในตอนเช้านะคะ โอเค อ่ะ ต่อไปนะคะ ก็คือผักอันนี้ก็เหมือนกันนะครูแบงโยงมาเดียวกันเลยนะคะ นะคะ เลือดก็เหมือนกัน อ่ะเลือดให้อะไร
เลือดให้วิตามินเค
อืม <laughs> ในเลือดมันมีวิตามินเคใช่ไหมคะอ่ะในเลือดนะคะ มันก็ แน่นอนแหละ มันน่าจะให้อาหารพวกประเภทเดียวกันนะคะ ก็คือโปรตีนนะคะ โปรตีนเช่นเดียวกัน น้ำจิ้ม เออ หมูคิดว่าในน้ำจิ้มมีอะไรบ้าง
มี
อ่ะมีพริก มีอะไรอีก
ผักค่ะ
อ่ะมีผัก
กระเทียม
อ่ะกระเทียม
พริก
อ่ะพริกเดี๋ยวมาอีกรอบนึง อะไรนะลูก ฮะ
น้ำ
อ่ะมีน้ำนะคะ
น้ำปลา
อ่ะน้ำปลา ซึ่งแน่นอนพวกนี้พวกนี้นะคะมันก็จะให้พวกอ่ะถ้าพูดถึงน้ำมันให้หมู่ไหนเหรอ
มะนาว หมู
หมู่ไหน
ห้า
หมู่ไหน
หมูสี่
อ่าหมู่
สี
สี่โอเค
่
พริก พริกจัดว่าเป็นผลไม้หรือผักอ่ะ
ห้า
อ่ะเป็น
ห้า
ผักเฮ้ยแสดงว่าเราแยกได้ แสดงว่าถ้าคุณครูแบงให้แบ่งกลุ่มแล้วให้พวกหนูลองวิเคราะห์เมนูอาหารเองพวกหนูจะทำได้ไหม
ห้า
มั่นใจทำไมรู้สึกดูเหมือนง่วงนอนจังเลยอ่ะทั้งหมด ยกมือซ้ายอุ้ยซ้ายซ้ายซ้ายฝั่งไหนซ้ายฝั่งไหนอ่ะเริ่มงงอ่ะปรบมือห้าครั้ง โอเค Are you ready?
Yes, I
No เอาแบบ
am.
Yes I am.
Yes, I am.
โอเค เดี๋ยวคุณครูจะให้แบ่งกลุ่มโดย random ให้นับหนึ่ง สอง สามแล้วกัน เริ่มจากฝั่งของ
สนิท
อ่ะ ซันเดย์ก่อนแล้วกัน เริ่มนับ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เท่าไหร่
หนึ่งสาม
โอเค อ่ะไหนใครที่นับหนึ่งให้ยืนขึ้น อ่ะยืน นับหนึ่งนับหนึ่งมาหาซันเดย์อ่ะใครนับสองนับสองมาอยู่ตรงนี้ นับสองอ่ะยกมือชูมือให้เพื่อนรู้ แล้วก็นับสาม
โอ้ยเราอยู่คนเดียว
อ่ะนับสามโอเค
น้ำสองครูสองสาม
นะคะ อ่ะนับหนึ่งนับสองนับสามอ่ะตั้งเรียงกันเป็นแถวยาวลงไป
ครูสอง สามสามอยู่ตรงนี้สอง
อ่ะสองอยู่ตรงนี้สองขยับมาตรงนี้ลูกสามจะได้มีที่ด้วย
สามใครนับสอง
อ่ะ โอเค
สามเยอะสุดสาม
เออวันนี้เพื่อนเรามาน้อยเนาะโอเคไม่เป็นไรนะคะโอเคทุกคน sit down please
ขอ บคุณครับคุณครู
โอเค มีทั้งสวัสดีแล้วก็ชูสองนิ้วนะคะโอเคไม่เป็นไรนะคะทีนี้โจทย์จ้ามีอยู่ว่าคุณครูนะคะจะให้พวกเรานะคะนี่เลยค่ะอาหารแต่ละชนิดจะไม่เหมือนกันซึ่งเมนูที่คุณครูเลือกมานะคะเพื่อนเรานะคะอ๋อมีพายกระซิบไปรังสรรค์ให้ครูแบนแล้วว่าเอาอะไรดีนะคะอ่าซึ่งไม่ต้องเดี๋ยวเราดูเราเราเมนูอาหารเราน่าจะรู้ว่าใครเป็นคนเลือกนะคะและคุณครูจะให้พวกหนูทำอะไรซึ่งในแต่ละกลุ่มนี่ครูแบนแรนดอมให้
สาม
เอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวครูแบนจะแจกให้แต่ละกลุ่มโดยนะคะในแต่ละกลุ่มสิ่งที่หนูจะได้รับไปนะคะนี่ค่ะให้ช่วยกันทำอ่าเช่น
โอ้แยกกัน
สมมติเมนูอาหารนี้คืออะไร
ข้าวไก่ไก่
อ่าข้าวมันไก่คุณครูแบนจะมีนะคะกระดาษให้ทั้งหมดห้าแผ่นก็คือจะมีห้าหมู่ให้เราลองช่วยกันวิเคราะห์ซิเช่นเนี่ยครูแบนพาทำแบบนี้เช่นหมู่ที่หนึ่งคาร์โบไฮเดรตในนี้คาร์โบไฮเดรตของเราคืออะไรลูกคือ
ข้าว
อ่าข้าวหนูก็เขียนข้าวลงไปในนี้และประโยชน์หนูก็เขียนสั้นๆให้ครูแบนว่าข้าวเนี่ยมันให้ประโยชน์อะไรก็คือสารคาร์โบไฮเดรตมันให้อะไรเช่นให้พลังงานแก่ร่างกายอ่ะถ้าเป็นโปรตีนเช่นไก่ไก่อยู่หมู่ไหน
สองหนึ่ง
ถ้าไก่อยู่หมู่หนึ่งถ้าไก่อยู่หมู่หนึ่งก็ให้หนูเขียนใส่ในหมู่อะไรลูก
หนึ่ง
อ่าในหมู่หนึ่งแล้วก็เขียนว่าประโยชน์ที่ได้คืออะไรนะคะเพราะฉะนั้นแต่ละกลุ่มจะเหมือนกันไหม
ไม่
ไม่เหมือนเพราะเมนูที่ครูแบนแจกให้เหมือนกันไหมคะลูก
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันโอเคหลังจากที่คุณครูให้เวลาไม่นานคุณครูให้เวลาสักอ่าสิบนาทีพอไหมพอแป๊บเดียวอันนี้เราก็วิเคราะห์แค่ไม่เกินห้านาทีคุณครูจะให้แต่ละกลุ่มเนี่ยออกมา present ดูซิว่ากลุ่มเราเช่นกลุ่มของจิ๊บจิ๊บได้ผักมักกะโรนีค่ะในผักมักกะโรนีหมู่หนึ่งประกอบไปด้วยอะไรหมู่สองประกอบไปด้วยอะไรโดยให้เพื่อนที่อยู่ข้างในลองช่วยกันดูซิว่าเพื่อนอธิบายถูกไหมอ่าหรือว่าช่วยเติมเพื่อนโอเคงั้นเริ่มเลยนะคะเริ่มเลยเริ่มจากอันนี้ครูแบนแรนดอมให้เลยรับไป
ไม่
แอน
โจ
นี่จ้ะ
ก๋วยเตี๋ยว
อ่า
อะไรเนี่ยก๋วยเตี๋ยว
โอเค อ่ะเด็กๆเปิดดูว่าได้อะไร
ได้อะไรขอดูหน่อยดิ
ได้อะไรลูก
ก๋วยเตี๋ยว
อ่ะ
เอา
ดูใส่โอเคอ่ะเสร็จแล้วให้พวกหนูกระจายถั่วทำเป็นวงกลม
ไม่ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ทำเป็นวงกลม
วงกลม ให้ช่วยกันทำ
ทำ เป็นวงกลมให้
อ่ะ ครูแบนจะเริ่มจับเวลานะ
ไม่ทำมันเหมือนวงรีมากกว่า
อ่ะกลุ่มสามไปฝั่งนู้นก็ได้นุ่นอยู่กับซีกับลูกอ่ะ
สาม
มันเป็นวงกลมไหมนั่นน่ะทำไมมันไม่มีอ่ะโอเคให้หนูช่วยกันแล้วหนูลองเขียนดูซิว่าอ่ะใครจะเขียนหมู่ไหนแบ่งให้เพื่อนเลยนะคะ
เนี่ย
หนูแบ่งกระดาษให้เพื่อนเลยอ่า ลองดูสิลูก
หนึ่ง ลง
อ่าใครจะเขียนหมู่หนึ่งแบ่งให้เพื่อนเลยนะคะ ช่วยกันก็ได้อ่า
ที่ได้หมู ได้ไก่ ถ้าขอหมูห้าได้ดีได้ไหน อะไรหมูไม่ต้องกลางเลย
อ่ะทีนี้เมื่อกี้ครูแบนลืมบอกว่าอะไรลูก
ไม่อันนี้คุณครูก็หาจากข้างหัวแล้ว
อ่าใช่อ่าตอมถือไว้สองอันก็ได้ เด็กๆคุณครูลืมบอกไป Everyone ประถม three listen to me please and look at me. Everyone
มองมาที่
look at me.
มองไปที่คุณครู
อ่ามองมาที่คุณครู and listen to me ให้พวกหนูครูแบนลืมนะคะ ให้หนูเขียน หมู่อะกลุ่มหนูไว้ตรงนี้เช่นอะตอมอยู่หมู่ไหนลูก อ่ะหมู่สองให้หนูเขียนเลขสองไว้มุมบนขวาให้คุณครูคุณครูจะได้รู้ว่าหมู่ไหนนะคะอ่ะถ้าใครหมู่หนึ่งก็เขียนหนึ่งใครหมู่สองก็เขียนสองใครหมู่สามก็เขียนเลขสามไว้ มุมบนขวามือนะคะ เริ่มได้เลย ไม่เป็นไรลูกครูแบนอ่านออกนะคะ ให้เพื่อนเขียนเลย
ครูสีไม่มีเลยอ่ะ
อ่ะถ้าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร
ไม่ต้องเขียนใช่ไหมครู
ใช่ค่ะ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องเขียน
หมู่สามสองอะไรอ่ะเขาให้เขียนเลข
ของเราหมู่สามนะไม่ใช่หมู่หนึ่งสาวเราบอกแล้วก็น้องเขียนฝั่งนี้ก็ได้ไม่เป็นไรเพราะว่าครูแบนดูฝั่งขวาเขียนเลขสามเลย
แป้ง
ไม่ใช่ครูแบนหมายถึงกลุ่มที่หนูอยู่
แป้ง
ปอแป งอแปไม่เอกแปไม่โท
แป้
อ่าไม่โทแป้
แป้ง
สะกดคำไหนไม่ออกไม่ออกบอกคุณครูเดี๋ยวคุณครูสะกดให้ อันนี้เขาเรียกว่าถั่วงอกจ้า
ด้วย
ใบโหระพา
ไข่ไม่ไข่
อ่าเขียนคำไหนไม่ไม่ออกให้บอกคุณครูนะคะ
ไก่ อันนี้ไก่ ไก่ ไม่รู้ว่าจะเป็นเนื้อ อันนี้แล้วก็โรตีมีน้ำมันด้วย นี่ นี่
นี่เลย
เส้น แล้วมันจะเป็นอะไร
ค่ะ ขอ ขออ่ะอะตอมเดี๋ยวอะตอมเขียนของตัวเองลูกไม่เป็นไรอ่ะ
ครูครับ
no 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 มันมีตัวสะกดลูกมันมีตัวสะกดขออ่ะกอค่ะ อันนี้คือก๋วยเตี๋ยว
อันนี้
เนื้อค่ะเนื้อ ถั่วงอกงอ อ กองอกอไก่ลูกงออกงออันนั้นคือเส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นหมี่เส้นหมี่เส้นหมี่เขียนออกไหมเส้นหมี่
ข้าว แป้ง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 
อ่าให้โอกาสเขียนกัน
แป้งค่ะเป็น
เนื้อสะกดยังไง
นอ
ลอง
เอือ เรือ
แห
เ
นอเอือเนื้อไม้โท
เนื้อ
ไม้โทเนื้อ
แม่ครับ
อะไรนะลูก
แม่
หนูคิดว่ามันใช้อะไรในการผัด
เป็นยังไงนะเออ
เออเกี่ยวไหม
เขาบอกว่าใช้ต้ม
อะไรนะ
เป็นพวกน้ำตาล
อ่าใช่ตอนที่เราทำเส้นมักกะโรนีเราต้ม
ต้มด้วย
อ่าเราต้มแต่ว่าตอนที่เราจะต้องเอามาผัดคลุกเคล้าอะค่ะป้าแม่ใส่น้ำมันลงไปแล้วก็ใส่กระเทียม มีมีมี ไหนลูก อันนั้นคือกระอ่าไม่ใช่หอมเจียว หอมเอาไปทอดในน้ำมันนะลูกให้มันเหลืองๆ
ใช่อ่ะ
อ่าใช่ค่ะลูกหนูลองบอกซิว่าผักที่หนูเห็นคือผักอะไรผักชีชออี ชีอ่ามีไก่มีไข่โอเคเก่งมาก อ่าโอเค ฮะ ถั่วงอกและโหระ สระอี
เออสระอี
หนูจะเขียนคำว่าเนื้อใช่ไหม นอเอือเนื้อไม้โท เนื้อ โหระพา อ่ะลองสะกดให้ครูแบนฟังก่อน อ่ะโหหอโอโห โหระพา อ่ะโหระ พออา แบบนี้เลย อ่ะลูกชิ้นลองสะกดสิกออูกอ ชิ้นลองสะกดชิ้นดิ อ่ะถูกต้องชออีนอชินไม้โท ชิ้นโอเค good job น้ำตาลอ่ะลองสะกดให้ฟัง อ่าตาลตาลเราจะไม่ใช้นอนหนูมันเป็นตัวสะกดแม่คนก็จริงลูกแต่ว่าเราจะใช้เป็นลอลิงอ่ะอย่าลืมเขียนประโยชน์ให้คุณครูด้วยว่าหัวนะคะให้ประโยชน์อะไรกับเราอ่ะเช่นหมู่ห้าในกลุ่มของหนูมันมีอะไร อ่ะ อ่ะหอมเจียวซึ่งในหอมเจียวมันก็คือมีน้ำอะไร น้ำมัน น้ำมันส่วนอ๋อหมู่สี่ไม่มีใช่ไหมล่ะเพราะมันไม่มีผักถ้าไม่มีหนูก็เขียนละเลยลูกแต่ว่าเขียนให้คุณครูหน่อยว่าประโยชน์มันคืออะไร เนื้อเนื้อเนื้อ ถั่วงอกกับใบโหระพาเหมือนเดิม
หมดแล้ว คืออะไร
เขาใส่กระเทียมเจียวด้วยจ้า
ไปว่าแป้ง
ฮะ แป้ง
ไปว่า
แป้งมันก็ลงอ่ะใช่กุ้งอ่ะเก่งมากกุ้งโอเค มันมีแค่กุ้งเหรอหนูสังเกตดีๆเขาใส่อะไรด้วยป้าแม็กตีอะไรใส่ด้วย
ว่า
ไม่ใช่ไม่ใส่อ่าหนูใส่ หนูหนูใส่ไข่เนี่ยที่หนูเห็นเนี่ยเห็นไหม หนูไม่เคยสังเกตใช่ไหมป้าแม็กใส่ไข่ให้หนูด้วย ใช่ไหม เขาใส่นิดเดียวก็เลยมองไม่เห็น เขาไม่ใช่ป้าแม็กใส่ไข่แต่ว่าใส่แบบอะไรนิด
เกลือ
ใส่นิดนึง
ลงไป
เล็กน้อย ไข่